เอาครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องใหม่ครับ กล่องใหม่ ของวันที่ 24 กันยานะครับ แต่ก่อนมีกล่องอะไรเนี่ย ไม่เคยเปิด อะไรมา อ่ะ กล่องของวันนี้ครับ ผมมารู้มาว่า กล่องใหม่เนี่ย มันดีที่ หน้าไม้เขาบอกว่ายิงแล้วไม่ต้องชัก ใช่ไหม ยิงแล้วแบบไม่ต้อง
ใช่
reload สุดยอดมาก
ได้ยิงไป
อย่างอื่นก็เดิมๆแบบคุ้มค่านะครับ
ยิงไปเลยไม่ต้องรีลูกกระสุน
B93R นี่ยังไงเนี่ย แรงขึ้นใช่ไหม แรงขึ้น นะ โอเค คือเราจะเปิดให้ได้ crossbow ครับ airport legend crossbow ครับ 3 อัน โอ้ ได้ทีเดียว 3 อัน มา เราเปิดให้ได้เราก็จะหยุด ไปลอง test crossbow กัน น่าจะคุ้มค่านะครับ อันนี้ ขออภัยครับ คุณ GC ไม่พอ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เปิด10กล่องโปรโมชั่น เฮ้ย ไม่ใช่สิ อ๋อ เฮ้ย กดไงอ่ะ กด กล่องหรือ F5 ก่อนจะถูกหัก คุณมีสิทธิ์ โอ้ ไม่ใช่ อีกทีดิ คืออะไร ทำไมเรากดไม่ไป ไม่ใช่สิ กดปั๊บ เฮ้ย what the fuck กดอะไรเนี่ย เออ ทำไมกดไม่ไปอ่ะ กดไหนอ่ะ
ไปแล้วพี่มันไปแล้ว
คือแต่เรายังไม่รู้ว่าได้ใช่ไหม
ใช่
เยอะ อึ๊บ อึ๊บ ไม่เห็นไปเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ what what งง มีใครแกล้งกูปะวะ
ไปแกล้งไงวะคอมพี่
เปิดไม่ได้เหี้ยบั๊กอะไรวะ โอเค เปิด เฮ้ย เฮ้ย อะไรเราเนี่ยฮะ แสดงว่ามันต้องได้ของดี มันถึงแกล้งเรา เนี่ย แกล้งกูแล้วมีความสุขไอ้สัส ไปครับ เฮ้ย ได้คาตาน่าวะ เอาไปไหม เฮ้ย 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 กล่อง กล่องแรงไม่ได้ เดียว เฮ้ย บังเกอร์ คาตาน่าอีกแล้ว วันนี้ไม่เลิกครับ ถ้าเราไม่ได้ crossbow กูก็ไม่ได้อีกแล้ว เอาละ เอามา มา มา เฮ้ย ได้ B93R เอาวะ นั่นแน่ อัตราการเปิดได้คาตาน่าจะเยอะกว่านะครับ เท่าที่เห็น คาตาน่าเรียงๆกันเลยอย่างที่เห็น มาอีกแล้ว 3 อันติดแล้วนะ ถ้าเราเปิดแล้วเราหลับตานี่มันจะเป็นทิกป่าวะ เฮ้ย เปิด เฮ้ย อ๋อ อีกกล่องหนึ่งฟรี แง้มดูก่อน นั่นไง ไม่ใช่ละ เฮ้ย เปิดฟรีไว้ กล่องฟรีเนี่ย ของฟรีอ่ะ ดีประจำ ตึ๊ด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 นั่น อึ๊ด กล่องแม่งหลอกกูอีกแล้ว เอาละไม่ได้เลยเลย เฮ้ย โอ้โห ผมได้ครับ ได้แล้วครับ กล่อง มาแล้ว Airport Legendary Crossbow ครับ กดอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ กดอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเราก็เลือกเวลากล่อง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กล่องไม่มาเว้ย อีกกล่องนึง อีกกล่องนึง อ๋อ อีก3กล่องมันได้กล่องฟรี แม่งล่อลวงให้กูเปิดนะเนี่ย โอ้โห คาตาน่า แสดงว่าคอยโบนี่ออกยากจริง มันมายากมาก เฮ้ย ปั๊บ โอ้โห ไม่เป็นไร เอาอีก ตึ๊ด ไม่ได้ครับ ไอ้กล่องนี้มันไม่ได้วะ ไม่เป็นไร เอาอีก ฮึด มี2อัน มามี6อันแหละ เราก็ ไป ทดสอบกันดีกว่า ทดสอบ มาอ้อยมาเข้าเซิร์ฟฟาร์มดีกว่า แล้วมา เจาะกันดีกว่า อ้อย อ้อย อ้อย
ออยเลยซุป
เอาซุปเหรอ
มั่วเลย
โอ้โห
มั่วไอ้
เอาเรียกผิดคนอีกแล้ว
โอ้
เออ อ่าแล้ว
โอเค เราจะมา
เออเราก็
จบเลยชีวิต
ทดสอบ
เราก็นึกว่าจะเรียกพี่ออย
crossbow ครับ crossbow มันรู้สึกว่ามันเทพ โดยการที่ ยิงแล้ว ชักเลย มา แล้วก็มาลองเลยดีกว่า ตุ๊ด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  เฮ้ย แลกไปน้อยไม่คุ้มค่ามาอีก61พอดีเป๊ะเราคำนวณไปแล้ว มา
รอเลย
เรียกผิดคนครับ อ้าว เฮ้ยมี Compact Scope ปะ อ๋อไอ้ซุป
มี
มาลงมาเลย
เซิร์ฟอะไรอ่ะพี่บอกผมดิ
เซิร์ฟฟาร์มดิ
ส่งมาดิ อาร์ตอ่ะ
เซิร์ฟติมนะจำได้ปะ
จ๊ะ
พิมพ์ไปอย่างเงี้ย มา แล้วก็เข้ามาครับ
Good morning.
คือช่วงนี้ผมที่กลับมาทำคลิปนะครับ ตอนเนี้ย เจมเขาปราบโปรอย่างจริงจังครับทำให้โปรเนี่ยน้อยลงในการเล่น ผมมีความสุขมากเลยครับในหลังๆที่เล่นแล้วไม่หัวร้อนเหมือนแต่ก่อนครับ ลงมาแล้วโดนโปรแบบเหินเดินอากาศมาเป็นประจำเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เมื่อวานลงทั้งวัน ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ มีแต่พวกฝัดข้อความโปรอย่างเงี้ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ไม่มีโปรเราก็ ยิงได้เยอะนะ ยิงได้สนุกได้เยอะ ไม่มีแบบพวกว้าปะต่อยแบบลูฟี่เกียร์5เนี่ยไม่เอาละ แหมดูดของเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว โดยการปรับให้กว่าจะเข้ามาเล่นใน Official ได้ก็นานอยู่ ทุกอย่างดีขึ้นครับ มีความสุขในการเล่นมาก เอามาเรามา ลองไอ้นี่ดีกว่า crossbow เดินไปยิงเพื่อนดีกว่า ด้วยความมันและสะใจ
เลยเหรอ เลยเหรอ
เฮ้ย เราลืมเอาคาตาน่ามา อย่างที่ผมหายไปพักหนึ่งเพราะว่าโปรมันเยอะเนี่ยแหละ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ พอโปรเคลียร์ก็ สนุกเลย อ๋อแป๊บนึง นี่ crossbow สังหาร มาหาเพื่อนแล้ว เพราะว่าไม่
ไอโซ
มันไม่ต้องรีใช่ไหม มันสนุกอย่างนี้แหละเดี๋ยวดูนะ
ใช่
มันแรงขึ้นปะ
แรงนี่
นี่เอามาเอามาดิ
อ๋อคอมแพกยังไม่ได้เอามา
โอ้ยดีมากไปตายซะ
อุ้ย
หืมแรงใช่ไหม
อู้เกือบตีเกือบมิดตีน่ะ
มิตีนเลยเหรอโอ้โหนี่มันสไนชัดๆได้มานี่
เกือบ ใต้เข่าอ่ะเลยอ่ะ
โอ้โห200 GC ถือว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่ากับกล่องนี้ เดี๋ยวเราก็ลองยิงแบบ ไหนไหนดูดิอันนี้โอ้โหยิงได้ สุดติงอ่ะอันเนี้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งไม่ต้องไอ้นั่นด้วย สุดยอดครับสุดยอดถือว่าสุดยอด เพลินอย่างเงี้ยเพลินเพลินเพลิน นะไม่ต้องชักด้วยไม่ต้อง reload อย่างนี้ ยิงแทนปืนกลได้เลยมีอานุภาพที่แรงด้วย โอ้ยชุดเต็มนี่โดนสองทีสามทีนี่บินแน่นอน โอ้ย ไม่ได้แล้ว ต้องเอาไปเล่นแล้ว
พี่ผมต้องตายก่อนอีกตัวหนึ่ง
กันจบกับคลิปนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ เราได้อันใหม่มาแล้วเราไปละเราจะเอาไปลงเซิร์ฟ
แม่งยิง